สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำท่าดิบเพลงบัวหลวงรอรักค่ะ เพลงนี้นะคะเราจะเล่นแค่ด้านหน้าด้านเดียวค่ะแต่วันนี้เราจะสาธิตทางด้านหน้าและด้านหลังให้ดูนะคะและก็ต่อเนื่องกันไปจนจบเพลงเลยนะคะแต่ขออธิบายนิดนึงนะคะคือเพลงนี้มันจะมีช่วงเร็วและช่วงช้าค่ะช่วงเร็วช่วงแรกเราจะนับ8อยู่นะคะมันจะมีอยู่8ครั้งนะคะ ช่วงที่2จะเป็นช่วงลำค่ะมันจะมีอยู่2ท่าเราจะนับเป็นชุดค่ะคือชุดแรกท่าแรกเราจะนับเป็น8ท่าที่2เราจะนับเป็น10ชุดค่ะ เราลอง ทำตามกันไปเลยนะคะเริ่ม8แรกค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ไป2ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ไป3ค่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ไป4ค่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ไปที่5ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ไปที่6ไปด้านข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ไปที่7ค่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 8ที่7 8สุดท้ายค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ จบ8ชุดแล้วนะคะนี่คือช่วงเร็วนะคะเราจะต่อด้วยช่วงลำค่ะเราจะนับเป็นชุดนะคะคือท่าแรกเราจะนับ8ชุดค่ะเริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ท่าที่2นะคะเราจะเป็น10ชุดค่ะไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จบค่ะ ต่อไปจะเป็น วอล์กต่อไปช่วงต่อไปนะคะจะเริ่มเป็น ช่วงเร็วช่วงแรกค่ะ คือนับ8แล้วก็ทำเหมือนเดิม8เหมือน8แรกเลยนะคะแต่ขออนุญาต ทำด้านหลังให้ดูเลยนะคะขออนุญาตหันหลังนะคะ ค่ะแล้วก็ทำต่อเนื่องกันไปเลยนะคะจะเป็นจบเพลงไปเลยนะคะ เริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 2 1 2 3 4 5 6 7 8เอาเลยค่ะ 3และ4 5และ6 7และ8เอาค่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ต่อไปเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7 8จะเป็นช่วงรำเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ต่อด้วยท่าที่2ค่ะเป็น10ชุดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเราก็ทำรอเพื่อโพสท่านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ทำไปเรื่อยๆจนจบเพลงนะคะแล้วเราก็โพสค่ะ พอทำได้ไหมคะ ค่ะเพลงนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ